ถ้าพวกมึงอยากได้สงครามนะ โอเค เดี๋ยวกัมพูชาจัดให้
โอ้ยอมเอ้ยยอมมันบานเจ เออไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีเลย มันปล่อยพวกผม ตกตามยถากรรม ชาวบ้านก็อพยพจัดกระจายหมด แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับเลยไม่มีอาหารไม่มีน้ำเลย ไอ้ทหารชายแดนก็ ไม่มีอะไรจะเกินกินแล้ว ยอม ยอมไม่บาปยอมไม่บองจะไม่คือบาปผมยมเลย อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศแล้ว วันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลย ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก กระจัดกระจายเต็มเต็มเต็ม
ทุกคนครับ นี่คือคลิปของทหารกัมพูชา
ไม่มี
ส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือนะครับ
เหลือแล้ว
จากประเทศไทยว่าให้ส่งเสบียงมาให้เขาหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาเหลือแค่มาม่าห่อเดียวนะครับ เพราะว่านายกฮุนเซนนะครับ แล้วก็ลูกชายของเขานะครับ ได้ส่งทหารมา ลุกเข้าที่ชายแดน ไทยกัมพูชานะครับ แล้วเสบียงของเขาก็ร่อยหรอนะครับ ไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับ จึงส่งคลิปมาขอความช่วยเหลือจาก ทางฝั่งไทยนะครับ ให้ส่งเสบียงมาให้หน่อยเพื่อที่จะได้ รบ จะได้สูสีกันนะครับ ไม่เอาเปรียบกันนะครับ เรามีความคิดเห็นยังไงดีครับทุกคนจะส่งเสบียงไปให้เขาดีไหมครับ
น้องฝูงนี้ก็ออกพี่พี่ เอฟ ซีสงสารบ่
ดูดูดู
แต่น้องเดียคิดว่า
ดูแล้วก็น่าสงสารนะครับสู้ผอมอิดโรย
พี่ๆคนไทยคือสิ ได้สงสารไปโดนแล้วเนาะ
โอ้ยประเทศนี้จะทำสงครามแต่ไม่มีเสบียงให้กับทหารน่าสังเวช
ไห้อยู่พี่พี่ เอฟ ซี ทหารเขมรหาหอยเชอรี่ต้ม เบิดแล้วพี่น้องบ่มีอาหาร
កន្លែង ទៅទៀន កបងហូទៅផ្លូវដាច់ដាច់។
อะไรอะไรไปอยู่โรงเรียนเทศเอง รหัสเรียนเจ้าห้าจะเป็นโรงเรียน តែអាចមកគេហើយវាទៅតែឯង
ខ្លាចខ្មាស់គេដាក់អ្នកឈឺទៅ
គឺចាហងហត់ទៀត អត់ខ្ញុំ ហើយទៅទេ
ស្លាប់ចេកទេសឌីជូន
จะไม่เห็นเด็กที่มองมาเด็กกันมองคนเด็กการกันเห็น ทำหมด ទូចនោះ
ป๊าดพี่ เอฟ ซี ล่าสุดทหารเขมร บ่มีอิหยังสิกิน แต่หนุ่มเขมรคนนี้ปากเก่งใส่คนไทยบอกว่า โอเคเดี๋ยวจัดให้ว่าซั้น เขมรพอก ยี่สิบสี่ชั่วโมงป๊า ล่าสุดปากเก่งไหลบ่พอ ถึงบ่ สามวินาทีน้ำตาไหลแทบเป็นสายเลือด แล้ว ทหารใหญ่ของ เขมรไล่บอกว่า หัวหน้าอพยพไปแล้ว เพราะว่า
โอ้ยอมเอ้ยมันบานเต ไอ้ฮุนเซน มันก็บินหนีไปเกาหลีแล้ว มันปล่อยพวกผม
เพราะว่าบ่มีอาหารบ่มีเสบียงบ่มีฮอดน้ำที่จะรองรับที่จะกิน
เพราะตามยถากรรม ชาวบ้านก็ อพยพกระจัดกระจายเหมือน แล้วมันก็ไม่มีอะไรรองรับ
เพราะว่าผู้ใหญ่ของเพิ่นไล่หลบหนีไปแล้วถิ้มให้เพิ่น
ไม่มี อาหารไม่มี น้ำเลย
อ่า
ไอ้ทหารชายแดน
เอ่อถิ้มให้เพิ่นที่เป็นทหารรองรับอยู่ฝ่ายเดียวแล้วยอมรับแล้วว่า
ไม่มีอะไรจะเกณฑ์กินเลย ยอม
สู้ เอ็ม สิบหกของไทยบ่ได้เพราะว่าเพิ่นหั้นมีแต่
ยอมในบาปยอมในบอง ทำไมคือบาปผมยมเลย
เครื่องบินเก่าเก่าหรือว่าเป็นรถบ่พี่ๆเอฟ
อย่าทำบาปพวกผมเลยทหารกัมพูชาตาดำๆประชาชนกัมพูชาตาดำๆจะตายหมดประเทศเลย
ซี น้องเดียก็บ่เคยเห็นของเพิ่นเนาะที่แบบ เก่าเก่า แรงหั้นน่ะ ที่จะมาสู้กับไทยแต่ว่า ยอมรับสภาพว่าสู้บ่ได้
วันนี้ตั้งแต่เช้าตีห้าเลย
ขอความเห็นใจจากแม่ทัพ
ยิงเข้ามาอีกสามร้อยลูก
ภาคที่สองของฝั่งไทย ขอความ
กระจัดกระจายหมดเลยเกลี้ยงเลย
เมตตา อยากโทรไปเจรจาแต่ว่า
ทำไมไม่มีมนุษย
คนไทยบ่รับป๊าน้องเดียชื่นชมน้ำใจคนไทยแรงเนาะ
ธรรมเลยฮะ
เพราะว่าน้องเดียเชื่อว่าคนไทยดีกับทุกคน แต่ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาแหวกกัดก่อน คนไทยบ่ยอมแน่นอนเนาะ อันนี้ก็คือความภาคภูมิใจที่น้องเดียชื่นชมคนไทยเนาะ แล้วสิ่งสำคัญ ทหารบางกลุ่มบ่มีแนวจะกลับ กินแต่ข้าวหุงเป่า ทหารอีกบางกลุ่มออกมาขอความเห็นใจจากฝั่งไทยว่าให้ส่งเสบียงให้แน่ น้องเดียเชื่อว่า เอฟ ซี มีความคิดแนวใดกับคลิปวิดีโอที่ทหารบางกลุ่มออกมาขอเสบียงจากไทย แล้วอีกบางกลุ่มต้มหอยเชอรี่เอามือเช็ดน้ำตาเพราะว่าบ่มีฮอดแนวสิกิน กินได้กินแต่ต้มหอยเชอรี่ป้าก็ถือว่ายังโชคดีอยู่แล้วได้กินต้มหอยเชอรี่เนาะ แล้วอีกบางท่านกินแต่ข้าวหุงเขียว กินบ่ไหลว่าซั่นมันบ่แซ่บเบิ่งสถานการณ์คือสิบ่แซ่บเนาะพี่ เอฟ ซี ถอกไว้คือ แล้วอีกฝ่ายหนึ่ง คนเขมรกลับบอกว่าขอบคุณ
นะโมตัสสะนะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะเมละคัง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 
ทีหลังกัน
อ๋อ
បងណាគ្នាខ្ញុំទៅដល់អាហូបទេឡាហានអត់តស៊ូមកវិញដោយសុវត្ថិភាពមកវាយវាយវាយ
ទូទូទេ តាមទីកបមកទៅដាច់
តែអត់ទៅវាវាចេះហាត់វាចេះហើយវា
យើងចេះទេ
តែបាច់មកគេហើយវាទៅតែឯង
បាច់មកគេដាក់អ្នកឈឺទៅ
គឺវាចាហៅហត់ទៀត เอาไปนั้น
ស្លាប់ចេកទេសឌីជូ
จะไม่เห็นเล็กที่มองมาเนี่ยแต่กันเราจะไม่เล็กทางกันนี้ทำ
តាមមក
ជួយមកមកបងអ្នកម ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะเมรังคัง นะเมรังคัง นะเมรังคัง
เอฟ ซี ได้เห็นแล้วเป็นจั่งใด สงสารบ่ แต่สำหรับน้องเดียนี่บ่สงสารได๋ พี่ๆ เอฟ ซี เพราะว่าฮ้ายมาก็ฮ้ายกลับ ดีมาก็ดีกลับ อันนี้เป็นคำที่แบบจริงๆนะ พี่ๆ เอฟ ซี แบบ จะไดวะ วันหนึ่งกล้าท้าทายใส่เขา พอคนไทยเอาจริงแล้ว หัวหดอยู่ในฮู เก็บอาการไว้ บางท่าน ทหารบางท่านเอาพระเอาเจ้ามาอมไว้ จ่มนะโมตัสสะ เพื่อป้องกันลูกกระสุน เอ็ม สิบหก ของประเทศไทย มาลุ้นกันว่าสิกันได้บ่ แต่น้องเดียคิดว่าน่าจะกันบ่ได้เนาะ น่าจะตุยไปหลายรายแล้วก็บ่ฮู้เนาะ <laughs> อ่ะ คลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยสู้ๆเด้อ แล้วน้องเดียเองก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะ ก็ฝากพี่ๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเป็นกำลังใจให้น้องเดียแหน่เด้อ พอให้น้องเดียอ่าได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ถ้าน้องเดียคำใดที่เว้าผิดพลาดไป น้องเดียก็ขอโทษพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องน้องเดียสาวลาวแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง กราบสบายดี บ๊ายบาย